วันนี้มาเอาใจสายลุยสายออฟโรดยาง Hankook Dynapro AT2 ตัวนี้เป็น Extreme นะคะ สเปค 265 70 R16 เป็นยางใหม่ปี 2025
เฮียนำเข้ามาเพื่อพี่ๆสายลุยโดยเฉพาะยางฮันกุ๊กเป็นยางสัญชาติเกาหลี
ยาง AT All Terrain เหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลายวิ่งได้ทั้งถนนทางเรียบทั่วไปรวมถึงการขับขี่แบบออฟโรด ถนนลูกรังทางดินทางทรายหรือหินคุณภาพสินค้าดีแถมราคายังสบายกระเป๋าอีกนะคะ
คุณ
พี่ๆสี่เส้นเพียง 12,000 บาทสนใจแวะมานะคะแวะมาดูลูกค้าท่านนี้นะคะ
ชว
ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นชุดไหนดี Let's go ลูกค้าเลือกได้แล้วนะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าลูกค้าเลือกเป็นชุดไหนระหว่างรอลุ้นนะคะ
ระ
พี่ช่างก็ทำการเคลียร์พื้นผิวดุมพ่นสีดุมล้อกันสนิมให้ก่อนจะใส่ล้อใหม่นะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Ford Everest สเปค 25565 R18 ค่ะ สเปคนี้ได้เป็นยางคู่ตัว Goodyear ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยดูดีมากๆเลยนะคะพี่ๆล้อ Ford ของทางร้านก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายตัวเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่ใช้ Ford อยู่ถึงล้อเปลี่ยนยางแล้วอยากเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางแท้จากศูนย์แน่นอนตอนนี้ทางร้าน
รอ
ต.เจริญการยางจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษล้อ Ford ทุกขนาดสนใจทักแชทเพจขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ